สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> งานประจำของย่าเนาะ หลังจากรดน้ำผักเสร็จแล้วนะคะ ย่าก็จะมาตัด ผักกันเนาะ ย่าก็ให้ให้ชมสวนของย่าไป เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเนาะ มาดูค่ะว่าวันนี้ย่าจะได้อะไรไปบ้างเนาะ แล้วก็ ย่าเห็นแล้วว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็กินไม่ทันทุกคน เดี๋ยวก็จะโทรให้คุณนรินทร์มาเอาไป มาดูค่ะว่ามันจะได้อะไรไปบ้างเนาะ มันเป็นควันหลงแล้วนะคะทุกคน เก็บได้ ไม่มากพอที่จะขาย ทีนี้เราก็จะแจก ถ่ายให้ชมบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างก็ว่าไปนะทุกคน เพราะว่า <coughs> มันเยอะ อันนี้สุกยัง ยัง ยังไม่สุก ยังไม่สุก อุ้ย เราจะไปทางนู้นได้ยังไง เรารู้สึกว่าจะมีซอยนู้นที่สุก สุกไหมนะ สุกไหม สุกไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตะไคร่ ขอเอามือรอดไปหน่อยนะตะไคร่เอ๋ย ยังไม่สุก ยังไม่สุก อันนี้สุกไหมอะ ลูกเหลืองอิดเลย แต่ไม่ฉุกอะ ขออีกอันนึง ขี้เกียจข้ามไป ยังไม่สุก ยังไม่สุก อ่า ไป ไปดูทางนู้น สุกไหมก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เดินไปบางทีก็เหยียบ โอ้ยยังไม่สุกอ่ะ หนักแล้ว
บ้านหนู
หนูหยิบแตงไทยลูกนั้นมาหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง คุณทำอะไรเสร็จหมดแล้วสั่งของแล้ว
อืม
โทรศัพท์ได้ไหม
ดูดูตั้งข้าวด้วยค่ะ ดูข้าวในในนั้นอะในตู้เย็นอะ
โอเค
เอาออกมาตักแล้วก็ตั้ง ตั้งใหม่ อืม สุกกินไม่ทัน ไอ้ที่ยังไม่สุกก็ยังไม่สุก ไปค่ะไปเก็บ ตรงอื่นเนาะ จะมีน้ำเต้าอยู่ข้างบนอีกหน่อยอีกหน่อยนึงแล้วก็ จะไปตัดชะอมด้วยมันจะได้แตกไม่ใช่อยากกินนะแต่อยากให้มันแตกค่ะ นี่ทุกคน อัญชันนะ งามมากเลยทุกคน แล้วก็มีเม็ดแก่ เยอะอยู่นะ ก็จะปล่อยให้มันร่วงไปเรื่อยๆต้นตรงนู้นก็มีแต่มันยังมันไม่งามเท่าต้นนี้ค่ะ นี่ทุกคนต้นทองหลางของย่านะ ย่าจะเล่าว่า <coughs> มดแดงไฟมันเยอะเลยทุกคนเป็นล้านล้านตัว ทีนี้ย่าก็เลย ไปดูใน YouTube ว่ามันจะแก้ยังไงมดอ่ะ เนี่ยไม่มีแล้ว เมื่อวานย่าเอา อะไรล่ะ เออ ขี้เถ้าเนาะ ขี้เถ้าที่เราก่อไฟเตาถ่านนะคะ เอามาผสมน้ำแล้วก็โรย เอาเอามาราดถังนึงเลยอ่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ไม่ ไม่มีมดแล้ว ดีจังเลย ต้นถั่วย่าก็เหมือนกันนะนี่ย่าจะให้ดูเนี่ย ดูมันมันความไร้กาจของมัน เนี่ย เนี่ย เพี้ยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทีนี้เมื่อวานย่าลาดแล้วเนี่ยทุกคน เห็นไหมนะ เนี่ย ย่าลาดแล้วนะ ให้ดูใกล้ๆนะ เพี้ยเต็มเลยทุกคน ทีเนี้ย ความที่เราลาดเอามันก็เลย อาจจะโดนไม่ทั่วถึงเนาะเดี๋ยววันนี้จะผสมแล้วก็เอาใส่ เอ่อป๊อกกี้ฉีด เนี่ยเนี่ยรูดมาเนี่ย เพี้ยทั้งนั้นเลย เดี๋ยว ตัด น้ำเต้าก่อน เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาจัดการมันใหม่ ดอกแคก็เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวแคเดี๋ยวเก็บทีหลัง นี่นะคะทุกคนที่ได้เช้านี้นะคะ ย่ายังไม่ได้เก็บไอ้ดอกแคนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวกินก่อนเนาะ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะทุกคน ผลผลิตเช้านี้เนาะ นี่ได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินก่อนนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดเลิฟให้ย่าด้วยนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรออกมาเนาะ เราอยู่สวนก็ เอาแต่ของในสวนนี่แหละให้ดู มันเป็นความสุขใจเล็กๆของคนทำสวนค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ